สวัสดีค่ะ รายการเนียนเป็นเชฟวันนี้จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูข้าวเนื้อหมูสไลด์ไข่ออนเซ็นและนี่ก็คือส่วนผสมและวัตถุดิบของเรา นี่เลย อย่าลืมผงอร่อยเชฟนอตด้วยนะ ขั้นตอนแรกเราจะมาทำกันเลยดีกว่าอะสไลด์ต้นหอมญี่ปุ่นกันก่อน นี่สไลด์บางๆอย่างนี้นะ ต่อไปก็หั่นหอมหัวใหญ่ ชืบชืบใส่น้ำมันลงไป รอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงก่อน แล้วก็จะใส่หอมหัวใหญ่และต้นหอมญี่ปุ่นลงไปนะคะ ผัดให้เข้ากันให้มันสลดสักนิดนึง นี่เลย พอสลดได้ที่แล้วเราก็จะนำหมูสไลด์ที่เตรียมไว้ลงไป ชึบลงไปเลย อ่ะแล้วก็ผัดให้หมูของเรานั้นสุกให้ได้ที่เลย แล้วค่อยมาปรุงกันนะคะ นี่เริ่มได้ที่แล้วเราจะมาปรุงรสกันเลยดีกว่า ใส่โชยุลงไป ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย ก็ผัดให้เครื่องปรุงเข้ากันก่อน หลังจากนั้นเราก็จะใส่นี่เลย ผงอร่อยเชฟนอตเคล็ดลับความอร่อยของเรา มีส่วนผสมของเครื่องเทศกระเทียมพริกไทย แล้วก็หอมอร่อยสุดๆ ใส่ลงไปเลยหนึ่งช้อนนี่ แล้วก็ผัดให้เข้ากัน เป็นไงสีสันน่ารับประทานมาก เดี๋ยวเราจะมาจัดจานเสิร์ฟกันเลยดีกว่า ตักลงมาเลย แล้วก็จะเว้นตรงกลางไว้นะ เพื่อว่าจะใส่ไข่ออนเซ็น โอเค แล้วก็เทไข่ออนเซ็นลงไปตรงกลาง จากนั้นโรยต้นหอม ตกแต่งจานให้น่ากิน นี่ แล้วก็โรยงาขาว งาขาวนี้เราคั่วเรียบร้อยแล้วนะ ว้าว เป็นไงคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับเมนู ข้าวหน้าหมูไข่ออนเซ็นของเรา อย่าลืมไปทำตามกันนะ และเพื่อนๆคนไหนที่ชอบรายการเนียนเป็นเชฟของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ แล้วพบกัน อี พี ต่อไป บ๊ายบาย